พอว่าเจ้ากลายเป็นปู่ร้องไห้ซอยยากลางตายแล้ว นุกไปบานจูเตะตำปลื้น แหมบ้ารบแต่กับเมียให้เราเราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กู มึงพัวมันละ อากาใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึ่งใจแต่กูเลยพวกมันกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราเจ้าตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ได้ไม่ได้เดือนหนึ่งไงได้หยุดสักกี่สิบวันกูก็ได้นอน หรือไม่ก็กี่สิบสามสิบวันเออกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย วันก่อนกูแกล้งที่แล้วพลูกล้วยอยากขึ้นตัดยาง พี่อยากขึ้นตัดยางได้ดิเพื่อนก็ไปเพื่อนแน่เด้อ กูลงไปปลาหลังกูแกล้งกองกวนยางกับบานากับเฟสโลตำเปลือกูเปิดลมรถอับ เปิดลมรถเม็ด พอกูขึ้นรถมาตำตายใจเชื่อเมียลงไปกำรอเมียว่ารัวรัววัวแบนน่ะแล้ววนไม่ล่ม ใช่อ่ะพี่ว่าปนันนะจ๊ะแต่ในรวยไรแต่ก็รอรอรัวได้แล้ว เมียว่าไม่ปลื้อกันนั่นนอนแล้วก็ตัดต่อเจ้าว่าวะ หันเนอมาปักตัดไม่ไม้กูได้โจกร่องจันบอกว่าเจ้าซอยนึ่งยางไม่ต้องตัดจ้องเมียให้ตังไปรอยหนึ่งแล้วซอยเปลี่ยนยางเลย ตึงกูไปใช้ลมมันร่องบาทนี่ ได้กำไรเขาดิบเลือกู ได้กี่เจ้าเป็นการนั้นเป็นการติดปล่อยลมเออได้จ้ามเจ้าพอเจ้าเจ้พอตามาพอพอลิ เพื่อเด่นอยากขึ้นปล่อยลมรถกลางดึก ว่ารอมันน่าใจไม่ออกพอตาเออ ไอ้ยิกตุบมึงว่ากูขึ้นน้องแม่ยากูได้กับแม่ยายวันโอ้กูเจ้ากันนี่ไตหรูบาดแล้ว
เนี่ยเรามาเรียนที่มอว่า จงคนมึงกับกูวันนี้นะหันดื้อที่มอว่า
มันนวดก็เกี้ยนไว้แล้ว หน้าร้านนั้นมึงอันเลยรับนวดเป็นเบอร์เรอ โบราณใช่มึง ไอ้เบอร์เรอกูเล่นตึงกองหม้อเนาะ มันหน่อยมันนี่เตะปนี้นะเออ แต่เดี๋ยวใจนี่นะ เดี๋ยวกูอยากได้เดี๋ยวใจก็ ยังไม่รู้ ว้า ไอ้จริง ว่านางกะรีก็อยากรู้ก็ ไม่รู้ แม่ไก่ควัก แม่เล่าอย่างเหมือนกันได้แม่เล่ากับแม่ไก่ควัก แม่ไก่ควัก แม่เล่า แมงดา แมงวี แมงเนียง เราอีเนียงแมงดา น้องเว้ยแมงดา เด็กแค่ข้าวเลยวะ รับ แค่คนจ้า
มากันนานหรือยังจ๊ะ
พ่อมาครับ
อ๋อ สวัสดีนะจ๊ะป๋า
วาย ร้อยเด็กอยากป่าเลยมันจึงกู ตั้งๆไม่ใจรู้ว่าคำว่าป่านี่คือไอ้ไร ไอ้ไรไอ้เต็งป่าป่าก็คือรุ่นเองอยู่ไม่พอแล้วป่ากับรุ่นเพื่อน มันไม่ได้ไงที่หาย
มานานหรือยังจ๊ะป๋าคะ
เพิ่งมาจะนู้
ค่ะ นั่งก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มากี่คนนะ
มาจ้องคนเดี๋ยวนี้
อ๋อ มาสองคนแล้วคะ
ครับ
ป๋าทำอะไรคะ
ไอ้พอดีป่าจะลงพอดีมาแต่ใกล้ปาม
ว้าย ขายกี่ตันจ๊ะ
จ้องไล่ครับ
ทำไมน้อยอะ
ไอ้ปั๊มล้นลงจากรถไก่โจร พี่พ่อก็บึนรถเดี๋ยว เสียเกียรติเม็ด